Sigewinne ตัวละครสาย heal ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักจริง ๆ เลย เห็นแบบนี้นะครับ ความสามารถของเขาเนี่ยมาแน่นเลย heal ก็ได้ damage ติดน้ำก็ได้ แถมยังมี buff ที่ดีให้กับทีมด้วย คลิปนี้เรามาไล่ตั้งแต่ความสามารถของตัวละคร สกิลกลุ่มดาว วิเคราะห์การเล่นตัวละคร Sigewinne จัดทีมอาวุธ artifact ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน
One body, so you gotta take care of it.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาถึงคิวของน้อง Sigewinne นี่เลย เจ้าเมลูซีนจิ๋วสุดน่ารักของเรานะครับ ซึ่ง Sigewinne เนี่ยจะเข้าครั้งแรกในตู้วันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับผมเข้าพร้อมกับฟูรินะเลย แล้วก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครคู่บุญฟูรินะอีกหนึ่งตัวเลยครับ พก 2 ตัวนี้ไปด้วยกันนะครับ มี heal ตลอดเวลา มี damage รองแรงๆด้วย แถมมี buff ให้กับทั้งทีมตลอดเวลาอีก ติดน้ำทีๆอีกช่วยกัน 2 ตัว โอ้โห เรียกว่าเป็นคู่ combo ที่ดีอีกหนึ่งคู่เลยนะครับของเกม เอาไปจับคู่กับตัวละครอะไรก็ได้หมดเลยครับ คู่นี้ buff เขาได้ดีไปหมดเลย เรามาไล่เรียงทีละเนื้อหาของตัวละคร Sigewinne กันดีกว่าครับ ไปดูกันเลย
Not that I doubt your fighting ability, of course. It's just so much more dangerous in there than I ever imagined. Oh, well, if it hurts, just let me know.
Sigewinne หัวหน้าพยาบาลเมลูซีนแห่งป้อมปราการเมโลพีสผู้คอยดูแลนักโทษทุกคนอย่างเท่าเทียม Sigewinne มาเป็นตัวละคร 5 ดาว ถือธนูธาตุน้ำนะครับ ตัวละครนี้จะมีความโดดเด่นเรื่องของการใช้ค่าพลังชีวิตมากๆ แล้วเขาก็เติบโตเป็นพลังชีวิตด้วย ไอเทมอัพตัวละครแล้วก็พรสวรรค์อยู่ทางด้านข้างนี้แล้ว เพื่อนๆก็หาเตรียมกันไว้เลยนะครับ ถัดมามาดูความสามารถของเขากันบ้าง เริ่มจากการโจมตีปกติครับ จะเป็นการยิงต่อเนื่อง 3 ครั้ง แต่ครั้งที่ 2 กับ 3 เนี่ยมีการเคลี้ยงตัวของเม็ดยาด้วยครับ น่ารักปุกปิกสุดๆ ส่วนการชาร์จโจมตีครับ น่ารักกว่าเดิมไปอีก ก็จะมีการชาร์จโจมตี 2 ระดับครับ หากว่าเราชาร์จโจมตีปกติ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุน้ำไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จโจมตีเล็งเอาไว้สักพักหนึ่ง Sigewinne จะถือธนูค้างเอาไว้ แล้วก็จะมีฟองห่วงใยจิ๋วเป็นหัวใจดุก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 ออกมาจากธนูเป็นระยะระยะแบบนี้ครับ ค่อยๆเคลื่อนที่ไปหาศัตรูทำความเสียหายธาตุน้ำ ถัดมาครับมาดูที่สกิลธาตุเรียกว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของตัวละครนี้เลยครับ จะเป็นการหยิบปืนขึ้นมายิงลูกบอลน้ำบำบัด โดยจะมีการกดยิงได้ 2 แบบครับ ถ้าเกิดว่าเรากดใช้ทันทีเลย จะมีการยิงเจ้าลูกบอลน้ำครับ ลูกไม่ใหญ่มากเล็กๆ แบบนี้ไปด้านหน้าครับ แล้วเจ้าลูกบอลน้ำนี้ก็จะเด้งใส่หัวศัตรูไปเรื่อยๆ สร้างความเสียหายธาตุน้ำไปเรื่อยๆครับ ยังไม่พอครับ เวลากระเด้งถูกตัวของหัวศัตรู1ครั้งนะครับ ก็จะมีการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตหรือว่าฮิวให้กับทั้งทีมเลยทำ damage ธาตุน้ำด้วยฮิวด้วยพร้อมๆกัน และไอ้เจ้าลูกบอลน้ำนี้ก็จะกระเด้งดึงแบบนี้ 5 รอบด้วยกันนะครับ จากนั้นก็จะหายไป โดยในการเด้งครั้งสุดท้ายของเขาก่อนหายไปเนี่ยเขาจะมาฮิวให้กับตัวละคร Sigewinne ครับ ครั้งแรก ๆ ที่เด้งไปนั้นจะฮิวเฉพาะเพื่อนในทีมไม่รวม Sigewinne นะครับ โดยทั้งความเสียหายธาตุน้ำแล้วก็ปริมาณการฮิวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Sigewinne เลยครับ ยังไม่พอครับ เจ้าลูกบอลน้ำตัวนี้เราสามารถใช้แบบกดค้างได้ด้วยนะ Sigewinne เนี่ยจะทำการชาร์จเจ้าลูกบอลน้ำอยู่กับปืนก่อน ลอยเป็นลูกโป่งแบบนี้ และมีสัญลักษณ์เล็งไปที่ศัตรูด้วยแบบนี้ หลังจากนั้นครับจะพ่นเจ้าลูกบอลน้ำบำบัดออกมา ซึ่งขนาดของมันเนี่ยจะใหญ่ขึ้นครับตามการชาร์จของเรา ซึ่งจะมีการชาร์จเพิ่มขึ้นมาได้ 2 ระดับครับ แต่ละระดับที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะได้ความเสียหายธาตุน้ำเพิ่มขึ้น แล้วก็จะฮิวแรงขึ้นไปพร้อม ๆ กันด้วยครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าบอลน้ำนี้เด้งถูกหัวศัตรูก็จะค่อยๆ เล็กลงเหมือนกับด้านบนนะครับ แต่อีกหนึ่งความสามารถพิเศษครับ คือถ้าเกิดว่าเราชาร์จบอลน้ำลูกใหญ่นิดนึง แล้วไปโดนหัวศัตรูที่เป็นตัวเล็กๆนะครับผม หรือเขาใช้คำว่าศัตรูที่ค่อนข้างอ่อนแอจะพวก Hilichurl slime อะไรแบบนี้ครับ เวลาเด้งไปถูกหัวพวกนี้จะมีการขังเจ้า monster พวกนี้เอาไว้ในฟองน้ำได้ครับ ยังไม่พอครับ กดใช้สกิลท่าทีเดียวเอาให้มันเป็นหลาย ๆ อย่างเลยฮิวติดน้ำเด้งดึงขังมอน ยังมีการสร้างเจ้า Salt Water Droplet ด้วย หรือเจ้าหยดน้ำกลม ๆ ที่อยู่ที่พื้นครับ 2 อัน โดยหยดน้ำนี้เนี่ยก็จะเป็นหยดน้ำเดียวกับตัวละครอย่าง Neuvillette นะครับ และทุกครั้งที่ Sigewinne ของเราเดินไปเหยียบเจ้าพวกนี้เข้า จะถูกบ่วงพันธะชีวันเล็กน้อยครับ และตอนสุดท้ายที่บอลเด้งครั้งสุดท้ายแล้วฮิว Sigewinne เนี่ยก็จะมีการถูกล้างบ่วงไป จะฟื้นฟูค่าพลังงานธาตุให้กับ Sigewinne ด้วย โอ้โห ครบจบในสกิลธาตุสกิลเดียวเลย มีฟื้นฟูพร้อมครับ ยังไม่พออีกครับ ด้วยความที่ Sigewinne เนี่ยเป็นตัวละครของ Fontaine ก็จะมีพลังปฐมภูมิสสารครับ เวลาบอลเด้งโดนศัตรูนะครับ จะมีการปล่อย Surging Blade ทำ damage ธาตุน้ำเพิ่มเติมครับ ถัดมาครับมาดูกันที่สกิล ulti บ้าง น้อง Sigewinne ของเราจะควักกระบอกปืนฉีดยาอันเบอเริ่มเลยครับ มาโจมตีใส่ด้านหน้าด้วยใจปรารถนา และ potion ที่เต็มเปี่ยม สร้างความเสียหายธาตุน้ำวงกว้างด้านหน้าอย่างต่อเนื่องครับ แรงตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Sigewinne เหมือนกัน นอกจากนี้สกิล ulti เนี่ยต่อให้เราไม่ได้เดินไปเหยียบตัวของ Salt Water Droplet ก็จะมีการดูดมาใช้นะครับดูดเข้าตัวเหมือนกับตัวละคร Neuvillette เลยครับสกิล ulti เนี่ยก็พอเอามาทำ damage ได้แบบนิดหน่อยนะครับ
Let's blow bubbles! Don't be nervous. Just relax.
มาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวกันบ้างครับผม พรสวรรค์ติดตัวแรก เมื่อ Sigewinne ของเราใช้สกิลธาตุโยนเจ้าตัวของฟองน้ำออกไป จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุน้ำครับ และหลังจากนั้นจะมีการ buff ค่าพักฟื้นครับ ซึ่งค่าพักฟื้นนี้ก็คือเป็น buff ของ Sigewinne เฉพาะเลย โดย buff นี้จะส่งผลกับสกิลธาตุของตัวละครที่เป็นสายนอกสนาม คือเป็นสกิลธาตุด้วย แล้วก็ต้องไม่ได้อยู่ในสนามด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ buff ให้กับ Sigewinne ให้กับตัวอื่นๆเท่านั้น โดยความเสียหายที่เพิ่มเนี่ยจะเพิ่มตามค่าพลังชีวิตของ Sigewinne นะครับ ซึ่งจากตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ buff เต็มๆ แน่นๆของ Sigewinne มาในพรสวรรค์ติดตัวนี้ จะต้องทำเลือดอยู่ที่ 65,000 นะครับ ซึ่งก็ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ มาที่พรสวรรค์ติดตัวถัดมา หาก Sigewinne ของเราทำการรักษาหรือว่า heal จะมีการนำค่าบ่วงพันธชีวันของทั้งทีมเลยครับ มาบวกเรื่องของปริมาณในการรักษาเพิ่มเข้าไป ก็คือเล่นกับตัวละครที่มีบ่วง Sigewinne ก็จะ heal แรงขึ้นครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยพรสวรรค์ติดตัวที่ไว้สำหรับสำรวจกันบ้าง เมื่อมีตัวละคร Sigewinne อยู่ในทีมแล้วอยู่ใต้น้ำแล้วเลือดเนี่ยลดต่ำไปกว่าครึ่งหลอดนะครับ จะมีการ heal ดึงเลือดกลับมาอย่างรวดเร็ว ก็คือน้องเนี่ยตามไปรักษาเราถึงใต้น้ำเลยทีเดียวครับ เห็นสกิลครบถ้วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาสรุปกันตรงนี้นิดนึงก่อน gameplay ของ Sigewinne เนี่ยจะไปโดดเด่นเรื่องของการใช้สกิลธาตุโยนเข้าไปนะครับ โยนทีเดียวได้ตั้งแต่ damage ติดน้ำ heal แล้วก็ buff รวมไปถึงช่วยฟื้นฟูค่าพลังงานให้ตัวเองด้วย ครบจบในสกิลเดียวเลย ไม่ต้องใช้หลาย ๆ ตัวละครเลยครับ ถือว่าของดีอีกหนึ่งตัวของเกมเลยครับ แต่ยังไม่พอครับ ความสามารถของ Sigewinne เนี่ยจะถูกเสริมด้วยตัวของกลุ่มดาวเพิ่มเข้าไปอีกครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มดาวที่ 1 เลยครับ เรียกว่าน่าสนใจสุดๆ กับเจ้าลูกบอลน้ำบำบัดของสกิลธาตุของเรา ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเด้งอยู่ที่ 5 ครั้งใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มดาวที่ 1 เขาจะเด้งเพิ่มอีก 3 ครั้งครับ อันนี้กระซิบตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเปิด Sigewinne C0 เจ้าบอลน้ำนี้เนี่ยจะใช้ได้แบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีตัวของ cooldown ประมาณนึง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีกลุ่มดาวที่ 1 ครับ เจ้าบอลน้ำตัวนี้จะสามารถใช้แบบต่อเนื่องมากขึ้นครับ ก็คือต่อเนื่องเลยแหละ แล้ว heal ต่อเนื่องแปะน้ำต่อเนื่องอย่างนี้ประมาณ 16-17 วินาที ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับ ดีมากๆครับ ซึ่งเวลาเด้งดึงเด้งดึงไปเนี่ยใน 3 ครั้งที่เพิ่มเข้ามาตอนแรก เจ้าบอลน้ำของเราก็จะไม่เล็กลงด้วย ยังไม่พอครับ กลุ่มดาวที่ 1 ยังมีการเสริมการคำนวณ damage นะครับในพรสวรรค์ติดตัวที่มีการบอกว่าเอาเลือดไป buff ตัวของสกิลธาตุตัวนอกสนาม ตัวนี้จะบวก buff เพิ่มเข้าไปอีกครับ เรียกว่าปิดจุดด้อยเสริมจุดเด่นครบถ้วนในกลุ่มดาวที่ 1 ครับ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 2 ครับ หากว่าเราใช้ตัวของสกิลธาตุหรือสกิล ulti จะได้โล่ลูกบอลน้ำมาดูดซับ damage ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสกิลธาตุหรือสกิล ulti เนี่ยไม่ต้องกลัวกระเด็นกระดอนไปไหนครับ โล่ตัวนี้จะเป็นโล่ทำให้น้องสามารถใช้สกิลได้โดยไม่กระเด็นนะครับผม ไม่ได้เผื่อแผ่ไปหาคนอื่นนะ และหลังจากนั้นพอเราปล่อยสกิลออกไปแล้วถูกศัตรูจะมีการลดต้านทานน้ำของศัตรูลง 35% เป็นระยะเวลา 8 วินาทีครับ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 3 นะครับผมจะเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุมา 3 ขั้นทันที กลุ่มดาวที่ 4 จะเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่องของสกิล ulti ที่ยืนจีแบบนี้จีนานขึ้นไปอีก 3 วินาทีครับ และกลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลของสกิล ulti มา 3 ขั้น และมาปิดท้ายด้วยกลุ่มดาวที่ 6 สุดท้ายครับ เมื่อ Sigewinne ทำการรักษาจะมีการเพิ่มอัตรา cri แล้วก็ความแรง cri ตามค่าพลังชีวิตของ Sigewinne ครับ ก็เรียกว่าเป็นการ turn ตัวเองจากปกติเป็นสาย heal 100% ก็จะสามารถทำเป็นสาย heal ที่สามารถทำ damage ในสกิล ulti ได้ครับ แล้วนั่นก็เป็นทั้ง 6 กลุ่มดาวของตัวละคร Sigewinne ครับ ถ้าถามว่ากลุ่มดาวไหนน่าเปิดบ้างสำหรับตัวละครนี้ กรณี C0 เอามา heal เนี่ย ผมว่าใช้งานได้เลยทันทีครับ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะเล่นสบายขึ้นหน่อยครับ ผมว่า C1 กำลังน่ารัก buff สุด heal สุด ติดน้ำสุดใน C1 C1 นี้น่าสนใจจริงๆครับ C อื่นๆ ผมก็ไม่เชียร์ไปกว่านี้แล้วครับ อันนั้นแน่เพื่อนๆจะไปเปิดตัวละคร Sigewinne กันใช่ไหม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น และณปัจจุบันเขามีการสะสมแต้ม Richman Coin Lucky Coin แลกโชค 2 ชั้นเพิ่มขึ้นไปอีก ดูรายละเอียดต่างๆ ได้ในคำอธิบายคลิปเลยครับ ใครเติมกับ Richman Shop นะ ขอให้ได้ Sigewinne กันแบบง่ายๆเลยครับ กลับมาที่เนื้อหาในคอนเทนต์ของ Sigewinne ของเรานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเห็นตัวละคร เห็นสกิล เห็นกลุ่มดาวครบถ้วนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาสรุปจุดเด่นแล้วก็ข้อควรระวังของตัวละคร Sigewinne ให้เพื่อนๆฟังกัน เริ่มจากตัวของตำแหน่งของตัวละครนี้ก่อนเลย เขามาในรูปแบบตัวละครสาย heal buff แล้วก็เป็น damage รองแปะน้ำได้ครับความโดดเด่นของ Sigewinne นะครับเป็นตัวละครสายคาบพลังชีวิต เรียกว่าพลังชีวิตแบบล้วนๆเลยครับและตัวละครนี้มิติของตัวละครไม่ซับซ้อนครับ ด้วยความที่เขาทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ และทุกๆอย่างที่พูดไปมันอยู่ในสกิลเดียวกัน ก็คือสกิลธาตุของเขา สกิลเดียวรับจบไปทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ heal หมู่ heal ทั้งทีม มีความรุนแรงด้วย สามารถ buff damage นอกสนามให้กับทั้งทีมได้ สามารถแปะน้ำได้อีกนะครับ เป็นการแปะแบบนอกสนามด้วย และแถมตัวของสกิลธาตุนี้ก็มีความต่อเนื่องที่เป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยครับทำให้ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างง่ายมากๆครับ แล้วก็ปั้นง่ายด้วยไม่ซับซ้อนเลย ไม่ต้องใช้ฟื้นฟูพลังงาน ไม่ต้องคลิไม่ต้องอะไรก็เล่นได้แล้วครับ ส่วนข้อควรระวังของตัวละครนี้นะครับผม คือตัวของสกิล ulti เนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนักนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ หากเพื่อนๆเนี่ยอยากหมดปัญหาเรื่องของ cooldown สกิลธาตุไป เปิดสัก C1 เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ แล้ว buff ก็สุดทางด้วย ถัดมาครับเรามาดูกันที่ทีมแล้วก็การเล่นของตัวละคร Sigewinne กันครับ โดยก่อนที่เราจะไปเข้าทีม 4 ตัวเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่า Sigewinne เนี่ยด้วยความที่เขา buff ตัวละครที่เป็น damage รองนอกสนาม ตัวละครตัวแรก ๆ ที่เราจะพิจารณานะครับ ก็ไปมองหาตัวละครที่เป็น damage รองนอกสนามมาใส่ทีมสักหน่อย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนาฮิดะเย่หลานฟูรินะยาเอะซิงชิวเชียงหลิงเคียวหลิอย่างนี้เป็นต้น ทีมไหนๆที่มีตัวละครพวกนี้อยู่ แปะ Sigewinne ไปด้วยได้เลยครับ เป็นตัวละคร heal ของทีมนั้น ซึ่งใน list นี้ครับก็จะมีตัวหนึ่งครับที่ต้องการการ heal ด้วย ที่ต้องการ heal หมู่ด้วย แล้วก็ heal ต่อเนื่องด้วย ซึ่งก็คือฟูรินะนั่นเองครับ ทำให้ทีมแรกที่ผมจะเชียร์เนี่ยก็จะมาตกอยู่กับทีมฟูรินะนะครับ Sigewinne ฟูรินะบอกเลยว่าคู่นี้กินกับอะไรก็อร่อยครับ ไปกับทีมไหนก็ได้หมดเลยครับ buff แรงมี heal พร้อม ยกตัวอย่างเช่นทีมนะครับ อย่างทีมของคอลลีนอาเร็กชิโนหรือว่าพี่ไลฟ์ลี่ก็ตามมาเป็นตัวละคร damage หลัก ใส่ฟูรินะ Sigewinne เข้าไปนะครับ และอีกหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะหาตัวละครโล่หรือว่า damage รองอีกสักตัวก็ได้ จะเป็นจงลี่นาฮิดะเบนเน็ตคาซึฮะแบบนี้ได้หมดเลย ใครมองหาตัว heal ให้ฟูรินะ Sigewinne ตอบโจทย์สุดๆเลยครับ หรือใครเนี่ยเป็นสายทีมปล่อยบอทนะครับเสกนู่นเสกนั่นในสกิลธาตุแล้วสลับตัวออกทีมนี้ก็น่าเล่นไม่แพ้กันครับสำหรับทีมตัวของฟูรินะ Sigewinne นาฮิดะแล้วก็ยาเอะทีมนี้เรียกว่าสลับสกิลแล้วก็วิ่งหนีไปวิ่งหนีมาปล่อยสกิลตีไปได้เลยครับหรือใครจะเอาฟูรินะออกใส่เป็นตัวละคร damage หลักเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะอย่างเอาไฮทัมแบบนี้ได้เหมือนกันครับ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งทีมนะครับ สมมุติว่าไปใส่ในทีมหินบ้าง อย่างทีมนาเวียชิโอริก็จะเติมฟูรินะ Sigewinne เข้าไปแบบนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากทุกทีมที่ผมกล่าวไปเนี่ยเราก็พิจารณาประมาณ 2 เรื่องด้วยกัน 1 คือฟูรินะครับ แล้วก็2เนี่ยก็คือตัวละคร damage รองต่างๆครับ ไปได้หลากหลายทีมจริงๆครับสำหรับตัวละครอย่าง Sigewinne ต่อให้เราตัดเรื่องของความสามารถ damage รอง buff ตัวนี้ออกไป เอามาเป็นตัวละคร heal เฉยๆ แปะน้ำเฉยๆ แค่นี้ก็คุ้มค่ามากๆแล้วครับ และก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับอาวุธแล้วก็ artifact นะ ใครจะหาของเตรียมไว้ให้น้องนะครับผม ดังต่อไปนี้เลย ขอเริ่มที่อาวุธครับสำหรับอาวุธประจำตัวก็ดูปุ๊กปิ๊กไม่แพ้ตัวละครเลยครับผม ความสามารถเนี่ยก็เรียกว่าเหมาะกับ Sigewinne สุดๆเลย ด้วยความที่ตัวละคร Sigewinne เนี่ยต้องการทำเลือดเยอะมากๆครับ 65,000 ไม่ได้ง่ายเลย อาวุธประจำตัวของเขาอันเดียวเลยชิ้นเดียวเลย สามารถบวกค่าพลังชีวิตได้หลัก 106% แบบนั้นเลยครับ ยังไม่พอครับ เขายังมีการแอบบวกให้นิดนึง อยากให้ใช้สกิล ulti เลยไปบวกตัวของอัตรา cri ให้สกิล ulti ได้อีกนิดหน่อย เรียกว่าใครต้องการเล่น Sigewinne แบบ buff ถึงแบบทำถึงแบบนั้นก็จะต้องใส่ประจำตัวกันนะครับ บวกค่าพลังชีวิตเยอะจริงๆ ถัดมาครับ เรามาดูอาวุธทางเลือกอื่นๆกันบ้างครับ อีกหนึ่งอาวุธที่ก็ดีไม่แพ้กันเลยนะ ก็สามารถ buff ได้เหมือนกัน อย่าง Energy for the End ครับ มาพร้อมกับค่าฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้มากนัก แต่เขามี buff ในธนูนี้ครับ ที่จะ buff ชำนาญธาตุแล้วก็พลังโจมตีให้กับทีม ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีครับหรือจะเป็นตระกูล 4 ดาวที่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานอย่างฟาวเนียสช่วยฟื้นฟูให้กับทั้งทีม Sacrificial ครับ จะหมดปัญหาเรื่องของ cooldown ที่วนไม่ทัน และสุดท้ายครับผมสำหรับตัวของอาวุธ 3 ดาวอย่าง Recurve Bow ครับ เป็นหนึ่งในอาวุธที่ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวในการแนะนำหรือว่าไกด์เท่าไหร่เนาะอันนี้ครับมันจะบวกค่าพลังชีวิต 46% มาฝั่งของ Artifact กันบ้างนะครับผม เซตแรกที่จะเชียร์เลยก็คือเซตของ Song of Day Pass ครับ ด้วยความที่เซตนี้เขาจะมีการสะสม heal ที่เรา heal ไป แล้วเอาไปเสริม damage ให้กับทีมไปอีก ก็เรียกว่าจะทำให้ Sigewinne buff ได้อย่างรุนแรงมากขึ้นครับ แล้วก็มีความต่อเนื่องด้วย เรียกว่าใช้ความสามารถของ Artifact แบบคุ้มค่าเลยครับ เรียกใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยหรืออีกเซตหนึ่งนะครับผมที่จะมีการทำ damage เป็นฟองน้ำแตกมาเสริมเลยก็คือ Ocean Heal Cam นั่นเอง เซตนี้ก็สามารถหยิบมาใส่ได้เหมือนกันทำ damage เสริม ถ้าหากใครไม่ใส่ 2 เซต heal นี้นะครับ ก็ใส่เป็นพวกค่าพลังชีวิต 2 เซตแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วน stat นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาถ้วยหมวกเป็นพลังชีวิตทั้งหมดเลยครับ ส่วน orb ที่เราจะต้องหานะครับ ก็คือค่าพลังชีวิตอีกนั่นแหละครับ เรียกว่าเป็นตัวละครที่ครบจบในเรื่องพลังชีวิตอย่างเดียวเลยครับผม ส่วนใครที่บอกว่าเอ้ามันมีพลังชีวิตแล้วแล้วค่าอื่นๆล่ะไม่มองเลยเหรอถ้าจะมองเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแบบพยายามให้น้องเป็น damage ได้นิดหน่อยครับสมมุติว่า off อื่นๆเราก็อาจจะแต้มอัตรา cri ความแรง cri นิดๆหน่อยๆ40 80 50 100อะไรแบบนี้ได้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปหัวหน้าพยาบาลเมลูซีนของเราแล้วครับผม โอ้โหเรียกว่าน้อง Sigewinne เนี่ยเวลาทำคลิปไปก็ยิ้มไปทุกคนมันปุ๊กปีก้ามันน่ารักไปหมดเลยอะทุกคนต้องเปิดแล้วปะตัวเนี้ยทุกคนใครขาดตัว heal ประจำ ID นะครับตัวละครนี้ผมแนะนำเลยโดยเฉพาะใครที่กำลังเล่นกับฟูรินะอยู่หาตัว heal ให้ฟูรินะอยู่มาเปิด Sigewinne กันนะครับทิ้งท้ายอีกนิดนึงครับผมเชื่อว่าหลายๆคนจะมีความสงสัยว่าแล้วตัวละคร heal ตัวอื่นๆเมื่อเทียบกับ Sigewinne ล่ะยกตัวอย่างอย่างคุณหมอเป่ยซูนะครับหรือว่าตัวของเจ้าวังวนเมคาแล้วก็ Sigewinne เนี่ยผมให้ทั้ง3ตัวเนี่ยอยู่ใน tier เรื่องของการ heal เท่าๆกันนะแต่แต่ละตัวเนี่ยจะมีการจัดทีมที่ไม่เหมือนกันครับอย่างเช่นกรณีที่เราต้องการการติดไม้เพิ่มเติมคุณหมอก็จะตอบโจทย์ทำปฏิกิริยากับไม้รุนแรงขึ้นด้วยส่วนเจ้าวังวนเมคาเนี่ยก็ heal ได้ดีเหมือนกันแล้วก็มี buff เรื่องของการพุ่งลงโจมตีถ้าจะเล่นพุ่งลงโจมตีก็นึกถึงตัวละครเจ้าวังวนไว้ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะนึกถึงตัวละครที่เป็น damage skill ธาตุเพิ่มเติมให้กับทีมแปะน้ำด้วยก็จะมาตกอยู่กับ Sigewinne ครับก็เรียกว่าทั้ง3ตัวมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันนั่นเองครับแต่ถือว่า heal ดีพอๆกันหมดเลยครับ3ตัวละครนี้ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 140,529 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็น้อง Sigewinne ก็ขอตัวไปโดดเด้งดึงดังตามตัวของฟองน้ำต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.